หูฟังอะไรมีแอร์แบ็กด้วย ใครเป็นสายออกกำลังกายใส่แล้วหลุดบ่อย ชอบเล่นเกมด้วยตัวนี้เลยครับ Baseus MC1 ที่เหมาะกับเล่นเกมเนี่ยเพราะรุ่นนี้เขามีโหมด Bass Boost ครับ แล้วก็ Low Latency มาให้ด้วย เล่นเกมแอคชั่นก็กระหึ่มทำให้เสียงแน่นขึ้นและ delay โคตรน้อย และข้อดีก็คือรุ่นนี้เขาออกแบบมาเป็นทรง Cloud Airbag ครับ เวลาใส่เนี่ยก็ทำให้รู้สึกนุ่มหู แล้วก็กระชับกว่าหูฟังหนีบหูทั่วไป แถมการ control เขาดีไซน์มาเป็นแบบปุ่มครับ เวลาออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกเนี่ยมันก็ไม่เผลอไปกดเอง เวลาเราวิ่งอยู่มันก็เลยกดง่ายเลยครับพอเป็นปุ่ม แต่สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือถ้าใครจะซื้อไปคุยโทรศัพท์เป็นหลักเนี่ยรุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะครับ ในที่เงียบๆคุยได้ดีนะ แต่ถ้าออกไปข้างนอกแล้วมีเสียงรอบข้างก็อาจจะไม่ค่อยชัด สรุปหูฟังรุ่นนี้นะครับเหมาะคนที่หาหูฟังทรงหนีบหูเนี่ยที่ใช้ออกกำลังกายเป็นหลักแล้วก็เอาไปเล่นเกมด้วยเนี่ยตัวนี้ถือว่าเหมาะเลยครับ Baseus MC1 นะ